ครับ แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ
เอาละค่ะบรรยากาศช่วงเย็นตลาดก็ยังคงเงียบๆเหงาๆยังคงติดลบอยู่เบาๆเล็กน้อย พรุ่งนี้เราจะวางแผนยังไงกันต่อดีคะ
ครับ ก็ดูแล้วยังเป็นภาพ ฟื้นตัวได้อยู่นะครับอาจจะมีแบบ พัก อย่างวันนี้นะครับที่ เป็นแบบชะลอตัวบ้างจากที่เมื่อวานปรับตัวขึ้นมาแรง แต่ว่าโซน มันก็เหมือนยังแบบยังแบบพยายามเลี้ยงตัวอยู่นะลงไปแบบ1407แล้วก็ฟื้นตัวกลับมานะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เหมือน ข้างบนก็ยังติดสัก1418อยู่ นะครับ เป็นกรอบบน ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นลักษณะ ยัง ลุ้นในทางบวกได้นะครับ ก็ยิ่งผ่าน1418ไปได้เนี่ย
ค่ะ
เท่ากับว่าตลาด มีโมเมนตัมจะไปแถวแบบ จุดสูงก่อนหน้า1432ที่เคยทำไว้นะครับ หรือว่า
ค่ะ
มากกว่านั้นก็คือ เป็นเป้าที่มองไว้รอบนี้นะครับ สักโซน1436 1437นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเป้าที่มองไว้ด้านล่างนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี 1407นะครับ วันนี้เราก็ถัดไปสักโซน1402หรือ 1,400 ก็น่าจะยังเป็นจุดที่รับได้อยู่นะฮะก็ ตลาดก็เหมือนในช่วงระยะ จากนี้ก็น่าจะสามารถหา ผลตอบแทนในช่วงสั้นได้นะครับ เพราะว่ามันมองถ้าไปเป้าที่บอกเนี่ยก็จะมีอัพไซด์อยู่ พอสมควรสำหรับหุ้นบางตัวที่ก็ลุ้นได้นะครับก็อย่างเช่นในตอนเช้าก็ ลองดูตัว SCGP นะครับ ก็ระดับประมาณ38บาทต้นๆเนี่ยก็เป็นภาพของการซื้อได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวกรอบล่างมี36บาทนะครับไม่ควรต่ำกว่า ซึ่งเป็นฐานที่สร้างไว้ในระยะสั้นนะครับ จะขึ้นได้ต่อก็ไม่ควรต่ำกว่าบริเวณนี้ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมี41บาทนะครับ ก็ ตัว Q4 เนี่ยก็น่าจะเป็นภาพแนวโน้มกำไรที่ดีนะครับ จากทั้ง ตัวยอดขายราคา กระดาษ ผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ ด้านของอัตรากำไรก็น่าจะดีจากต้นทุนที่มันลดลงนะครับ ก็ น่าจะเป็นปัจจัยหนุนราคาหุ้นได้ แล้วก็เป็น หุ้นที่มองน่าจะเป็น ได้ประโยชน์จากการตั้งกอง ESG ด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ได้ เรตติ้ง Triple A เลยนะครับ ก็น่าจะ ได้ sentiment เชิงบวกจากประเด็นนี้ด้วยนะครับก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้นะครับก็ เป็น <coughs> ภาพของการถือได้อยู่
ได้
หรือซื้อได้นะครับแถวประมาณที่บอกแหละช่วง38บาท
ค่ะ
ด้านของ Set 50 Future เนี่ย ก็ยังเป็นรองอยู่นะครับ
ลอง
ก็โซน874นะครับพอดีมันลงมาแถว875ตึ๊ดๆอาจจะไม่ได้พอดีเป๊ะแนวรับแต่ก็
อืม
ยังมองว่ายังมีโอกาสจะพักตัวได้อยู่เหมือนกันก็ยังเน้นแนวเดิมแล้วกันนะครับ874ตั้งไว้ถ้าใครไม่ได้นะครับตั้งไว้ก่อนยังไม่ได้แล้วก็ต่ำกว่า865นะครับใช้เป็นจุดในการคัดลอสตัวรอบหน้า ก็จะมีโซน แถวแถวสักประมาณตอง8นะครับ หรือถ้าแบบ มากกว่านั้นถ้าเทียบเป้าแบบสมมติเซ็ตประมาณ143 1437อันนี้จะเห็นสักประมาณ8895อย่างเงี้ย
อืม
เป็นไปได้นะครับก็ยังเน้น ภาพของการย่อลอง ส่วนทองคำก็เป็นย่อลองเช่นเดียวกันนะครับก็ ที่แนวรับบริเวณ1965
ค่ะ
ต่ำกว่า1950 คัดลอสแล้วก็ด้านบนจุดปิดรอปิดทำอะไรก็คือที่บริเวณประมาณ 2,000 ครับผมครับ
มีคำถามเพิ่มเติมจากพี่นักลงทุนขอสั้นๆแล้วกันเนอะภาวะดอกเบี้ยค่ะมองว่าไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมอันนี้จะส่งผลดีต่อหุ้นกลุ่มไหนคะ
จริงๆก็ยังแบบไม่แน่นอนนะเพราะว่าเหมือนแบบ ทางเฟดเขาก็ยังไม่ได้พูดนะครับแต่ว่าเหมือนตลาดก็ เป็นการคาดการณ์เอาเองจาก
อ๋อ
ข้อมูลเศรษฐกิจที่มันออกมาครับว่ามันเป็นภาพของการชะลอตัวนะแต่ว่าจะเห็นว่าล่าสุดความเห็นของพาเวลในงาน
ค่ะ อืม
IMF มานะครับก็ยังไม่ได้บอกนะว่าจะลดนะครับเพราะฉะนั้น มันก็ยังมีความผันผวนอยู่นะครับเรื่องของดอกเบี้ยว่าจะตกลง วงจรขึ้นดอกเบี้ยยุติไปแล้วหรือยังแต่ตลาดนะมันมองล่วงหน้าไปแล้วว่าจะไม่ขึ้นละนะครับในการประชุมครั้งหน้าเดือนธันวาคมเนี่ยก็
ค่ะ
จะเป็นภาพของการคงดอกเบี้ยแล้วก็จะเริ่มลดใน เดือนพฤษภาคมปีหน้า
ดีนะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแบบเริ่มลดจริงหรือเป็นทรายที่แบบจะเริ่มลดเนี่ยตัวบอนด์ยิวมันก็จะลงนะครับเพราะนั้นหุ้นที่แบบผู้ได้ประโยชน์ก็ แล้วก็ราคาลงมาเยอะก็อย่างโรงไฟฟ้านะครับก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันเริ่ม มีแรงซื้อกลับมาแล้วจากที่ลงมาเยอะนะครับก็ลองดูตัว กราฟ Energy ละกันนะครับหรือว่าจะเป็นที่แบบ
ได้ อืม
ไวต่อดอกเบี้ยนะครับแต่ผกผันตรงกันข้ามก็เป็นพวก
ค่ะ
ตัวแบบ high growth ต่างๆอย่างเงี้ยก็เป็นพวก
อืม
tech อย่างเงี้ยหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ ถ้า Q4 โมเมนตัมยังดีอยู่ก็จะเป็น KCE นะครับอันเนี้ยก็ถือว่าน่าจะมีอีกคลื่นหนึ่งนะจะที่ปรับตัวลงมาตอนนี้พักขึ้น4อยู่ก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นหุ้นประมาณเนี้ยนะครับที่ มอง bond yield ปรับลงแล้วก็ จะได้ประโยชน์ จากใน2กลุ่มครับผมครับ
ถือว่าวันนี้ครบถ้วนเลยขอบคุณพี่อ๋องมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคำแนะนำจากพี่อ๋องค่ะ คุณเอกภาวินสุนทราภิชาติเนี่ยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะคะ